สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Apollo Weekly Global Investment Brief ประจำวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เปิดศักราชใหม่กันแล้วนะคะ แหล่งข้อมูลที่เราได้มาในสัปดาห์นี้เนี่ย ก็เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าค่ะว่าภูมิทัศน์การลงทุนทั่วโลก ช่วงต้นปีเป็นยังไง แล้วมีอะไรที่เราต้องจับตามองเป็นพิเศษบ้าง เริ่มกันที่ตลาดใหญ่ที่สุดอย่างสหรัฐอเมริกาก่อนเลยนะคะ ปกติปลายปีเราจะได้ยินคำว่า Santa Rally ที่หุ้นจะวิ่งขึ้นกันคึกคัก แต่ข้อมูลบอกว่าปีที่แล้ว เออซานต้าไม่มานะคะ กลายเป็นว่ามีแรงเทขายทำกำไรออกมาซะงั้น เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ปรากฏการณ์ Santa Rally ที่คาดหวังกันก็ไม่เกิดจริง ๆ ที่เห็นชัดๆ คือการขายทำกำไรออกมา โดยเฉพาะในหุ้นที่วิ่งขึ้นมาแรงๆ ตลอดทั้งปีนะครับ
ค่ะ
นักวิเคราะห์มองว่าส่วนหนึ่งก็เป็นการขายเพื่อบริหารจัดการภาษี อีกส่วนก็คือการปรับพอร์ตเพื่อเตรียมรับปีใหม่ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ สัปดาห์นี้ตลาดอาจจะยังแกว่งๆอยู่ครับ
อืม เพราะอะไรคะ
อื้อหือประเด็นเรื่องการประกาศชื่อประธานเฟดคนใหม่ ซึ่งตลาดจะอ่อนไหวมากกับเรื่องนี้ คือเขากลัวว่าการเมืองจะเข้ามาแทรกแซงนโยบายการเงินที่เป็นอิสระมาตลอดครับ
อืมหืม ประเด็นร้อนตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะเนี่ย ในขณะที่ตลาดสหรัฐดูเหมือนจะขอพักหายใจก่อน แล้วฟากฝั่งเอเชียล่ะคะ บรรยากาศแตกต่างกันไหม
โอ้โห นี่เหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ
จริงเหรอคะ
ครับพอเงินออกมาจากสหรัฐก็ต้องหาที่ไป และดูเหมือนว่าจุดหมายปลายทางนั้นคือเอเชียและตลาดเกิดใหม่ หรือที่เราเรียกกันว่า อี เอ็ม นี่แหละครับ ปลายปีที่แล้วมี Fund Inflow หรือว่าเงินทุนไหลเข้ามาชัดเจนมาก และโมเมนตัมนี้ก็น่าจะยังต่อเนื่องมาถึงสัปดาห์นี้ด้วย
น่าสนใจจังค่ะ
สิ่งที่น่าตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยก็คือ คิว ไอ พี โอ ของบริษัทกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็ เอ ไอ ในตลาดอินเดีย จีน และฮ่องกงที่แบบจ่อคิวรอเข้าตลาดกันเพียบเลยครับ นี่เป็นสัญญาณว่านักลงทุนทั่วโลกยังเชื่อมั่นในศักยภาพการเติบโตของภูมิภาคนี้อยู่
ฟังดูแล้วบรรยากาศฝั่งเอเชียคึกคักมากเลย แล้วคลื่นบวกนี่มันส่งมาถึงตลาดหุ้นไทยบ้านเราด้วยไหมคะ
แน่นอนครับ คาดว่าตลาดหุ้นไทยจะเปิดปีได้ค่อนข้างดีเลย ขยับขึ้นตามทิศทางของตลาด อี เอ็ม โดยรวม
ค่ะ
นักวิเคราะห์ประเมินกรอบการเคลื่อนไหวสัปดาห์นี้ไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ จุดครับ
อืม
และก็มีคำแนะนำที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลคือ นี่เป็นจังหวะดีที่จะเริ่มทยอยสะสมหุ้นปันผล
อ๋อ เพราะใกล้ฤดูจ่ายปันผลแล้ว
ใช่เลยครับ เพราะกำลังจะเข้าสู่ฤดูการจ่ายปันผลในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม เป็นกลยุทธ์ที่เน้นความมั่นคงหน่อย ท่ามกลางความผันผวนครับ
นอกเหนือจากหุ้นแล้วในฝั่งสินค้าโภคภัณฑ์ก็มีเรื่องน่าสนใจเหมือนกัน โดยเฉพาะทองคำที่เห็นว่าร่วงหนักเลย มันเกิดจากอะไรคะ
ประเด็นเรื่องทองคำนี้น่าสนใจมากครับ ที่ราคาทองถูกเทขายอย่างหนัก จนหลุดแนวรับสำคัญที่ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ไป เป็นเพราะสิ่งที่เรียกว่า real yield หรือผลตอบแทนที่แท้จริง มันปรับตัวสูงขึ้น
Real yield
ครับ อธิบายง่ายๆก็คือ เมื่อผลตอบแทนจากพันธบัตรที่ปลอดภัยมากๆ พอหักลบเงินเฟ้อแล้วยังให้ผลตอบแทนเป็นบวก การถือทองคำที่ไม่ให้ดอกเบี้ยอะไรเลย ก็เลยดูน่าสนใจน้อยลงทันที
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอมีทางเลือกที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าและปลอดภัย ทองก็เลยถูกลดความสำคัญลง
ถูกต้องครับ ส่วนราคาน้ำมันก็ผันผวนสุดๆ หลังจากมีข่าวใหญ่ที่สหรัฐเข้าไปจัดการกับเวเนซุเอลา ซึ่งอาจกระทบต่อปริมาณน้ำมันในตลาดโลกได้
แล้วสำหรับค่าเงินบาทล่ะคะ เห็นว่าแข็งค่าขึ้นมาเยอะช่วงปลายปี
ใช่ครับ เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาก แต่ก็กลับมาอ่อนค่าแรงในวันทำการสุดท้ายของปี ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความผันผวนที่สูง แต่แนวโน้มใหญ่ในปี สองพันยี่สิบหก ยังมองว่ามีโอกาสแข็งค่าได้ต่อนะครับ โดยสัปดาห์นี้คาดว่าเงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบเอ็ดจุดสอง ถึง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
โอเคค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากเลย ทีนี้เราจะแปลงข้อมูลพวกนี้มาเป็นกลยุทธ์การลงทุนจริง ๆ ได้ยังไงบ้างคะ โดยเฉพาะในตลาด อี เอ็ม ที่กำลังมาแรง
สำหรับตลาดเกิดใหม่หรือ อี เอ็ม ที่กำลังน่าสนใจ มีกองทุนที่ถูกแนะนำมาคือ เค ซี อี เอ็ม คิว แล้วก็อีกตัวคือ Baillie Gifford World Emerging Markets Leading Companies Fund ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเน้นลงทุนในบริษัทชั้นนำของกลุ่มประเทศเกิดใหม่ แต่ถ้าจะมองในเชิงเทคนิคเป็นไอเดีย เขาจะใช้ตัวแทนอย่าง iShares เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Markets อี ที เอฟ หรือ อี อี เอ็ม ซึ่งกลยุทธ์ที่แนะนำเนี่ยไม่ใช่การเข้าไปไล่ราคานะครับ แต่เป็นการรอจังหวะที่ตลาดย่อตัวลงมาในโซน ห้าสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ถึง ห้าสิบห้าจุดเก้าห้า เพื่อเข้าซื้อ
อืม คือรอจังหวะย่อตัว
ใช่ครับ หรือรอให้ราคายืนเหนือ ห้าสิบหกจุดสามศูนย์ ให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยตามไป
ในข้อมูลมีพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยอย่างหุ้นกู้อนุพันธ์ด้วย ชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลยค่ะ อย่าง Memory Auto-callable Note หรือ Bullish Shark Fin Note พวกนี้มันคืออะไรคะ
เป็นเครื่องมือสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงขึ้นครับ อย่างตัว Bullish Shark Fin Note ที่อ้างอิงกับราคาแพลตินัมเนี่ย ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยนะครับ มันเหมือนการการเดิมพันว่าราคาแพลตินัมจะค่อยๆ ขยับขึ้น แต่ต้องไม่ขึ้นแรงหรือเร็วเกินไปจนทะลุกรอบที่กำหนดไว้ ถ้าเป็นไปตามนั้นก็ได้ผลตอบแทนที่ดีไป
ฟังดูน่าสนใจนะคะ
ครับ ซึ่งมันน่าสนใจเพราะตอนนี้แพลตินัมมีเรื่องราวสนับสนุนเยอะมาก ทั้งความต้องการในอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ใช้แทนพาลาเดียมซึ่งแพงกว่า บทบาทในเศรษฐกิจไฮโดรเจนที่กำลังมาแรง แถมอุปทานจากแอฟริกาใต้ก็ตึงตัว ทำให้ราคายังมีโอกาสไปต่อได้อีกไกลเมื่อเทียบกับทองคำครับ
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ เป็นการลงทุนที่มีเรื่องราวรองรับชัดเจนเลย สุดท้ายนี้ อะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่เราต้องจับตาดูในสัปดาห์นี้คะ เหมือนเป็นตัวแปรที่จะชี้ขาดทิศทางตลาดได้เลย
ตัวแปรที่สำคัญที่สุดในสัปดาห์นี้หนีไม่พ้นข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐครับ
อืม
โดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร หรือ Non-Farm Payrolls ที่จะประกาศในวันที่ เก้า มกราคมนี้ ตัวเลขนี้จะเป็นเหมือนเข็มทิศที่บอกทิศทางดอกเบี้ยของเฟดได้เลย
โอ้โห
ครับ ถ้าตัวเลขออกมาแข็งแกร่งเกินคาด ตลาดอาจจะกังวลว่าเฟดอาจไม่รีบลดดอกเบี้ยก็ได้ นอกจากนี้ก็ต้องดูสัญญาณเศรษฐกิจจีนที่เริ่มชะลอตัวลง แม้ภาคบริการจะยังดี แต่คำสั่งซื้อจากต่างประเทศกลับหดตัว ซึ่งอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของตลาดเกิดใหม่โดยรวมได้ครับ
เรียกได้ว่าทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในสัปดาห์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนทุกประเด็นสำคัญแล้วค่ะ สวัสดีและขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนติดตามรายการ Apollo Market Scan ต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจลงทุน ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่แนะนำการลงทุนผู้ดูแลบัญชีของท่าน หรือติดต่อขอรับคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ Apollo Wealth จำกัด โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Apollo Wealth ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท apollo wealth ดอท co ดอท ที เอช